เรื่องสั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความมอบอุ่นใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตดีดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวน่ารัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกำลังใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผ่อนคลาย แน่นอน นี่คือตัวอย่างเรื่องราวเป็นภาษาไทย เขียนแบบเหมาะสำหรับการบรรยายเสียง พร้อมเว้นบรรทัดเพื่อให้ผู้บรรยายสามารถหยุดหายใจและสร้างจังหวะได้ แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ้าม่านสีเหลืองอ่อนเข้ามาในห้อง อากาศร้อนและชื้นทำให้ผิวหนังรู้สึกเหนอะหนะ เสียงนาฬิกาเตือนช้าๆบนผนังทำให้เวลารู้สึกยืดออกไป ฉันยืนอยู่หน้าต่างมองไปยังสวนหลังบ้าน ต้นไม้สูงโอนเอ็นไหวตามลมเบาๆ แต่แล้วกลิ่นแปลกๆลอยเข้ามา เป็นกลิ่นควันไม่จางๆปนกับความชื้น ฉันหันไปมองรอบห้อง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ใจเริ่มเต้นแรง เสียงกระซิบบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง เหมือนมีใครกำลังหายใจอยู่ใกล้ ฉันกลืนน้ำลายและขยับเข้าไปช้าๆ แสงแดดที่เคยอบอุ่นตอนนี้ส่องแล้วเหมือนแสงเหลืองเย็น และเงาที่สะท้อนบนผนังดูผิดปกติ ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังมองฉันอยู่ มือเย็นชาที่จับลูกบิดประตูทำให้หัวใจสั่น ประตูเปิดออกช้าๆด้วยเสียงเอียด ฉันเห็นเงาที่ไม่ควรมี เคลื่อนไหวช้าแต่ชัดเจน อากาศรอบตัวฉันเหมือนถูกดูดออกไป และทุกเสียงรอบกายเงียบลงทันที ฉันยืนแข็งทื่อรู้สึกตัวเย็นเฉียบจากหัวจรดเท้า แสงสีเหลืองจากผ้าม่านส่องลงบนเงานั้น ทำให้มันดูคมชัดและน่ากลัวยิ่งขึ้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องให้ถึงจุดไคลแม็กซ์ที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมโดยยังคงสไตล์การเว้นบรรทัดเพื่อการบรรยายเสียง และยังไม่จบเรื่องทำให้สามารถสร้างวิดีโอสั้นได้อย่างลงตัว คุณต้องการให้ฉันต่อเรื่องไหม เลย นี่คือต่อเรื่องจากจุดที่เราหยุดไว้ พร้อมเว้นบรรทัดให้เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง และเน้นความตึงเครียดความไม่สบายใจและจังหวะอย่างชัดเจนเนื้อหานี้มีความยาวต่อเนื่องและละเอียดเพื่อให้ครบตามความต้องการ เงานั้นไม่ขยับตัวแต่สายตาเหมือนกำลังเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของฉัน ฉันสูดลมหายใจลึกๆแต่เหมือนอากาศรอบตัวหนืดเหนียว ผิวหนังลุกชันทันที ฉันกลั้นใจและค่อยๆก้าวถอยหลัง ทุกเสียงในบ้านเหมือนถูกดูดหายไปหมด เพียงเสียงหัวใจเต้นของตัวเองที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกว่ามีแรงดึงบางอย่างพยายามจับฉันไว้ เหมือนแรงลมที่ไม่มีตัวตน แสงสีเหลืองจากผ้าม่านสะท้อนบนพื้นไม้เป็นลวดลายประหลาด ลวดลายนั้นเหมือนเคลื่อนไหวได้ ฉันยืนแข็งทื่อมองไปยังเงา แต่เงานั้นก็เหมือนเปลี่ยนรูปเล็กน้อย เหมือนมันรู้ว่าฉันสังเกตอยู่ มือสั่นขยับไปจับขอบโต๊ะเพื่อประคองตัว แต่ผิวไม้เย็นจนเยือกถึงมือ ฉันขยับตัวช้าๆ แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น ร่างกายทั้งตัวเหมือนถูกกดทับด้วยความหนักอึ้ง ฉันพยายามกระพริบตาแต่ภาพที่เห็นยังไม่เปลี่ยน เหมือนเงานั้นกำลังรอ รอให้ฉันทำผิดพลาด หรือทำอะไรสักอย่างที่มันต้องการ เสียงนาฬิกาเตือนช้ากว่าปกติ แต่เสียงเตือนเหมือนเดินเข้ามาใกล้ฉัน ฉันพยายามหันหลังแต่ร่างกายไม่ยอมขยับ เหมือนมีอะไรบางอย่างยึดไว้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันพยายามกระพริบตาอีกครั้ง และเห็นเงานั้นชัดเจนมากขึ้น มันสูงกว่าฉันเล็กน้อย ร่างกายบางเหมือนควัน แต่ใบหน้ากลับชัดเจนมีรอยยิ้มเย็นเยือก ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ อากาศรอบตัวหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ฉันพยายามเรียกสติ พยายามนับ แต่ทุกครั้งที่นับเงานั้นก็ขยับใกล้ขึ้น ทุกลมหายใจทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนมันดูดเอาความกล้าออกไปทีละนิด ฉันลืมตาเต็มที่ และเห็นเงานั้นเอื้อมมือมาหาฉัน มือเย็นเฉียบปลายนิ้วยาวผิดปกติ ฉันถอยหลังแต่เท้ายังคงติดพื้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก ฉันเริ่มรู้สึกคลื่นไส้และมึนงง กลิ่นควันไม่ปนกลิ่นแปลกแปลกทำให้จมูกฉันร้อนขึ้น เสียงกระซิบค่อยๆดังชัด แต่ไม่ใช่เสียงพูดเป็นคำ มันเป็นเสียงสั่นสะท้านใจ เหมือนเสียงขู่ว่าฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ ฉันพยายามก้าวขาแต่เหมือนแรงดึงของเงาทำให้ล้มลงบนพื้น ไม้ดังเอียดตามแรงกด ฉันพยายามกลิ้งไปข้างหนึ่ง แต่เงานั้นขยับเร็วกว่าที่คิด ความมืดขยายตัวรอบตัวฉัน ทุกมุมห้องเหมือนขยับเข้ามาใกล้ ฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังในทุกปลายหู เหมือนมันกำลังตอบสนองกับการเคลื่อนไหวของเงา ฉันพยายามเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ แต่มันลื่นหลุดจากมือ ตกลงบนพื้นไม้ เสียงกระแทกทำให้ฉันสะดุ้ง แต่เงานั้นกลับไม่สะดุ้ง เหมือนมันไม่สนใจเสียงรบกวนใด ฉันก้มลงเก็บโทรศัพท์ แสงหน้าจอสว่างขึ้น แต่เมื่อหันกลับไป เงานั้นก็หายไป ความว่างเปล่าปรากฏขึ้นแต่หัวใจฉันยังเต้นแรง ฉันลุกขึ้นยืนมือยังสั่น แต่ทันใดนั้น เสียงประตูปิดดังสนั่น ฉันหมุนตัวไปมอง ประตูไม่ได้เปิดใด ไม้ยมก แต่เงาของฉันบนผนังเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนใครบางคนอยู่ในนั้น ฉันก้าวถอยหลัง แต่บานประตูอีกบานเล็กที่เคยล็อกอยู่ ตอนนี้เปิดอ้าออกโดยไม่มีใครจับ ลมเย็นพัดเข้ามา แต่ไม่รู้มาจากไหน ฉันหายใจไม่ออก เหมือนทุกลมหายใจถูกขโมยไป ฉันพยายามเอื้อมมือไปจับขอบประตู แต่เมื่อมองลงพื้น พบว่ามีรอยเท้าเย็นเฉียบปรากฏขึ้นต่อเนื่อง รอยเท้าไม่เหมือนมนุษย์ ยาวและบิดเบี้ยว ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงกดที่คอ เหมือนมีใครจับอยู่แต่ไร้ตัวตน ฉันก้มตัวลงพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้ายังคงติดพื้น สายตาเริ่มพร่าเหมือนมีหมอกหนาปกคลุม เสียงกระซิบดังชัดขึ้น เสียงขู่ว่าฉันกำลังเข้าไปใกล้สิ่งที่ไม่ควรเข้า ฉันพยายามยืนตรง แต่ร่างกายเริ่มทนไม่ไหว เหมือนมีแรงบางอย่างดึงตัวฉันไปข้างหน้า ฉันพยายามกรีดร้องเต็มเสียง แต่เสียงไม่ดัง เหมือนโลกนี้กินเสียงของฉันไป หัวใจเต้นแรงและเจ็บแปลบ ฉันรู้สึกเหมือนลอยตัวจากพื้น สายตาพร่าไปหมด แล้วฉันเห็นเงานั้นอีกครั้ง มันยืนอยู่ข้างหน้าฉัน ใบหน้าเย็นยะเยือก รอยยิ้มกว้างเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด มือมันยื่นออกมา แสงสีเหลืองจากผ้าม่านสะท้อนทำให้เงานั้นชัดขึ้น แต่ร่างกายฉันไม่สามารถหลบหนีได้ เหมือนทุกอย่างหยุดอยู่รอบตัวฉัน ความเงียบกินพื้นที่ทั้งหมด และฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงเข้าหามัน นี่คือช่วงขั้นสูงสุดของเรื่อง ความยาวปัจจุบันประมาณตัวอักษร เหมาะสำหรับการบรรยายเสียงประมาณนาที ขึ้นอยู่กับจังหวะการเล่า ถ้าต้องการฉันสามารถต่อจากจุดนี้ไปถึงจุดไคลแม็กซ์ที่สุดช็อกหรือให้จบแบบเปิดประตูให้ผู้ฟังจินตนาการต่อ ได้ตามสไตล์ ได้เลย นี่คือตอนจบเรื่องแบบลื่นไหลและสวยงามยังคงเว้นบรรทัดเพื่อเหมาะสำหรับการบรรยายเสียง และให้ความรู้สึกคลายปมแต่คงความลึกลับบางส่วน ฉันรู้สึกแรงดึงค่อยๆลดลง เหมือนเงานั้นสลายไปในอากาศ หัวใจยังเต้นแรงแต่ร่างกายกลับเป็นอิสระ ลมหายใจเริ่มกลับมาปกติ และแสงสีเหลืองจากผ้าม่านค่อยๆอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง ฉันก้าวถอยหลังไปช้าๆ มองไปรอบห้อง ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบปกติ ไม่มีรอยเท้าเย็นไม่มีเงาบิดเบี้ยว เหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ฉันรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ความอบอุ่นในห้องไม่ใช่แค่แสงแดด แต่เป็นความรู้สึกกว่ามีบางอย่างคอยปกป้อง ฉันเดินไปนั่งที่หน้าต่าง มองสวนหลังบ้านอีกครั้ง ลมพัดเบาๆผ่านใบไม้ และเสียงนาฬิกาที่เคยเตือนช้าๆ ตอนนี้ฟังชัดเจนและสงบ ฉันยิ้มเบาๆกับตัวเอง ความหวาดกลัวเริ่มจางลง แต่ความระแวดระวังยังคงอยู่ เหมือนเป็นบทเรียนนะว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ภัยอันตรายที่แท้จริง แต่เป็นความรู้สึกในใจของเราเอง ฉันลุกขึ้นปิดผ้าม่าน แสงสีเหลืองเข้ามาในห้องเต็มที่ อบอุ่นและนุ่มนวลเหมือนโอบกอดฉันไว้ ฉันหันไปมองโทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้น มันยังสว่างและปกติ แต่เหมือนมีข้อความเล็กๆที่ฉันไม่ได้ส่ง แค่คำว่า สวัสดี ฉันหัวเราะเบาๆกับความแปลกประหลาดนั้น แล้วนั่งลงริมหน้าต่างอีกครั้ง มองฟ้าใสข้างนอก และรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง เรื่องราวทั้งหมดเหมือนผ่านไป แต่ความทรงจำยังคงชัดเจน แสงสีเหลืองในใจยังส่องสว่างอยู่ เตือนฉันให้ระวังแต่ก็ให้ความอบอุ่น เหมือนที่ทั้งหวานทั้งเย็นและแฝงความลึกลับในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นเต็มพร้อมเสียงบรรยายโดยเว้นบรรทัดเหมาะสำหรับวิดีโอนาทีให้พร้อมใช้งานได้เลย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม